ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมหนึ่งในรถถังที่โดดเด่นและได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องของกองทัพไทย นั่นคือ M60A3 Patton รุ่นปี 2026 ซึ่งมาในสีเขียว Olive Drab ที่ดุดันแข็งแกร่งและทรงพลังรถถังคันนี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรสงครามธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาและความมุ่งมั่นในการเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารของไทย เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลย ตัวถังยังคงรักษารูปทรงคลาสสิกจากยุคสงครามเย็นเอาไว้ แต่ได้มีการปรับปรุงแผ่นเกราะและรายละเอียดของผิวรถให้ดูทันสมัยมากขึ้น สีเขียว Olive Drab ช่วยในการพรางตัวในสนามรบและเพิ่มความน่าเกรงขามให้อย่างชัดเจน เราจะเห็นการติดตั้งกล้องอินฟราเรดบนป้อมปืน ระบบเลเซอร์วัดระยะและอุปกรณ์มองกลางคืนรุ่นใหม่รวมถึงมีการเสริมเกราะปฏิกิริยาในบริเวณที่เปราะบางต่างๆ เพิ่มความปลอดภัยในสถานการณ์รบระยะประชิด ชุดล้อตีนตะขาบก็ถูกเปลี่ยนใหม่ให้มีแผ่นยางที่แข็งแรงขึ้น รองรับสภาพพื้นดินและโคลนในภูมิประเทศแบบป่าเขาของไทยได้ดีกว่าเดิม ทางด้านเครื่องยนต์ M60A3 รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจน จากเดิมที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Continental AVDS 1790-2 แบบ V12 รุ่นใหม่ของไทยได้ถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ให้กำลังมากถึง 1,200 แรงม้าทำให้มีอัตราเร่งที่ดีขึ้นใช้งานง่าย และลดรอบการซ่อมบำรุงเมื่อรวมกับเกียร์ CD 850 ที่อัปเกรดมาใหม่รถถังคันนี้สามารถวิ่งได้สูงสุดถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเส้นทางออฟโรด แม้จะไม่ใช่รถถังที่เร็วที่สุด แต่ก็เป็นหนึ่งในรถที่ทนทานและตอบโจทย์ภารกิจแนวหน้าได้อย่างดีเยี่ยม ปืนใหญ่หลักยังคงใช้ขนาด 105 มิลลิเมตร แบบ M68 แต่ได้มีการปรับระบบควบคุมการยิงให้เป็นแบบดิจิทัล เพิ่มความแม่นยำในการเล็งเป้าหมายขณะเคลื่อนที่ พร้อมทั้งเชื่อมต่อเข้ากับระบบควบคุมการรบของกองทัพไทย ทำให้สามารถสื่อสารและประสานงานในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในด้านของราคา M60A3 Patton รุ่นปี 2026 นี้ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก โดยการอัปเกรด 1 คันมีต้นทุนโดยประมาณอยู่ที่ 3-4 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าการจัดหารถถังใหม่อย่างมาก นี่จึงเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับประเทศไทย ซึ่งต้องการเสริมแกร่งโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล สำหรับกำหนดการนำเข้าประจำการคาดว่าจะเริ่มใช้งานจริงในกองทัพบกไทยภายในช่วงกลางถึงปลายปี 2026 โดยรถถังชุดแรกกำลังอยู่ในช่วงทดสอบสนามและฝึกซ้อมร่วมกับหน่วยรบต่างๆทั่วประเทศ หากคุณสนใจเทคโนโลยีด้านยุทโธปกรณ์ของไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หากต้องการให้แปลกลับเป็นภาษาอังกฤษ หรือเพิ่มคำบรรยายไทยในวิดีโอแจ้งได้เลยครับ